สวัสดีมิตรรักนักล่าและ เอฟ ซี Center ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา test ผานะครับผม ผาวันนี้มีส่งสองตัวนะ แล้วก็หนึ่งในสองตัวนั้นก็ เดี๋ยวส่งไปให้นะพูนนะครับ กับตุตะสาวนักล่านะครับผม ส่งให้นะครับผม ผาไม้ประดู่นะครับตัวนี้ วี สอง ไม้ประดู่นะครับผมราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเอาไปส่งให้นะพูนนะครับผม ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ เกษตรฮันเตอร์ วี สอง นะครับผม เป็นไก safe ของเกษตรฮันเตอร์นะครับ เกษตรฮันเตอร์ เดี๋ยวใส่ลูกดูก่อน ลูกเหล็กสี่มิลนะครับผม ใส่เนี่ยเข้าง่าย ดูแหมมือเดียวก็ได้นะครับ จับนี่ ดันเข้าไปมือเดียวนะครับผม ไก safe ไกเงียบนะครับผม safe เงียบนะครับผม ปลด safe ไม่มีเสียงนะ วันนี้ก็จะมา test กันนะครับผมเดี๋ยวระยะเดิมนะครับผมสามเมตร ถึงสามไหมมัดถึงสามหรือเกิน
เกิน
เกินเหรอ
อ่ะ
ตีเป็นสามเมตรแล้วกัน
อย่าไปอีก <laughs>
การขึ้นสายนะฮะ ตัวนี้เท่ากัน ตัวนี้เท่ากันนะครับผมจะยิงตรงนะนะครับผมมา <coughs> เอาใกล้เคียงเนาะ
โอเค
<laughs>
ขอใกล้เคียงนะคะ
ครับผม
ก็โดนเป้าเลย
อ่ะ
จัดไป
ประมาณนี้นะครับผม ขอแค่รู้ว่าผาไม่ออกซ้ายออกขวาออกตรงแค่นี้ก็พอแล้ว
โอเค
นะครับผม
จ้ะ
ก็วันนี้ตัวนี้นะ จะส่งไปให้นะพูนแต่ถ้าท่านใดสนใจนะครับผม
อือฮึ
ก็ออเดอร์สั่งไม่ได้ เพราะว่าของเก่าผมหมดแล้วนะครับผม ก็รอประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับผม ผาสั่งมาทีไรหมด หมดตลอดไม่พอ <laughs> เดี๋ยวผมไปรับอีกชุดหนึ่งนะครับผม ชุดนี้ที่เอามานี่ก็หมดแล้วนะครับผม ตัวนี้ตัวสุดท้ายด้วยแหละ เอาไปให้นภูนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ไปทาง เก้าสิบ บาทนะ ไปทางบวก เก้าสิบ บาทนะครับผม ส่วนแผ่นยึดเลเซอร์ก็ตัวละร้อยนะครับผม สั่งไปพร้อมกันได้ ค่าส่งฟรีนะครับผม หมายถึงว่าสั่งไปพร้อมกันได้ อ่า สมมติท่านจะสั่งตัวนี้ แล้วก็สั่งตอกสั่งอะไรนะครับผม ก็สั่งไปพร้อมกันเลย ผมคิดค่าส่งทีเดียวเลยนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ปลายทางบวก เก้าสิบ บาทนะครับผม นี่ไกสวยงามยิงแม่นนะครับผม น้ำหนักเบานะครับผม เบากระชับมือนะครับผม เบากระชับมือยิงมือเดียวได้สบาย ยิงมือเดียว หรือจะยิงมือขวาก็ได้ นี่ได้นะครับผม แม่นนะครับผม รับประกันหนึ่งเดือนนะ ถ้าท่านใดซื้อไปแล้ว ยิงไม่ดี ลูกโดด ลูกซ้าย ลูกขวา ไม่มีนะครับผม ถ้าถ้ามีนะซื้อไปแล้วมีนะ เอามาเคลมใหม่ได้เลยหรือคืนเงินได้เลย รับประกันหนึ่งเดือนนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นผาลูกเหล็กสี่มิลนะครับผมตัวนี้สวยงามนะครับ ไม้ประดู่ดู
สวยงามมาก
อ่า เป็นไม้ไม่ใช่ไม้ใหม่นะ
อ่า
เป็นไม้เก่าที่อายุเยอะแห้งแล้วสนิทไม่มีคดไม่มีอะไรแน่นอนตัวนี้ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ดีด
เออไม่ดีดแน่นอนนะครับผม ทรงตัวนี้นะครับ ตัดตัดทรงด้วย ซี เอ็น ซี นะครับผม เครื่องละแสนนะครับผม ตัด ตัดปั๊บโหเพราะฉะนั้นนะครับ รูปทรงเนี่ยจะเท่ากันทุกอัน มิติอะไรต่างๆ เท่ากันหมดนะครับผม เนี่ยผา วี สอง น้ำหนักใกล้เคียงกันเลยแหละนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ไม่มีแบบว่า โอ้โหทำกระบอกนี้ไม่เหมือนกระบอกเก่าอะไรไม่มีนะครับผม เพราะว่าตัดด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี แล้วก็ไกกล่องก็เป็นของเกษตรฮันเตอร์ การปล่อยลูก ไม่ว่าจะเป็น safe safe ไม่มีเสียง เพิ่มความแม่นยำนะครับ ไกกล่องนี้ก็สำคัญนะ นะครับผม การปล่อยลูกออกเนี่ยสำคัญมากนะครับผม เท่ากันหมดนะครับผม ฝีงานฝีมือ ซื้อกระบอกไหนก็ได้ เอากระบอกไหนก็เหมือนกันนะครับผม ถ้าแต่แต่ยังไงก็มีเผื่อไว้รับประกันหนึ่งเดือน ซื้อไปแล้วก็แบบยิงไม่ดียิงไม่อะไรก็จัดให้นะครับผม เคลมให้หรือคืนเงินเลยนะผมวันนี้ก็มีส่งตอกประมาณนักสี่คู่นะครับผม ติวหนึ่งคู่เป็นห้าคู่นะครับ ตอกเนื้อนะสี่ติวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ไกกล่องก็หมด <laughs> สั่งมาเยอะกำลังสั่งใหม่ครับผมกำลังสั่งผลิตใหม่นะท่านใดอ่าไกกล่องสี่มิลก็พอเหลือ แต่ว่าไกกล่องสี่มิลหมดนะครับผม ก็ใช้เวลาอีกสักประมาณสองวันนะครับผม สั่งก่อนนะ โอเคครับผม เสียนเตอร์ผาบ่าวพูน กับตุตะสาวนักล่านะครับผม เดี๋ยวส่งไปให้นะ หลังจากได้ไปเที่ยวป่าจีนแล้วลองยิงดู โอ้ ถนัดมือมากพี่ โอ้โห เบาดีมาก ยิงเนี่ย เนี่ยตรงเลยครับผม ไม่ต้องติดเลเซอร์ก็แม่นตัวเนี้ย บอกเลยแต่ถ้าติดเลเซอร์ก็